รับประทานมาม่าด้วยกันนะจ๊ะวันนี้นะคะ เป็นเวลาเที่ยงพอดีเลย เที่ยง โอ้5 นาทีไม่พอดีเท่าไหร่นะจ๊ะ โอเคจ้า มารับประทานมาม่ากัน วิธีที่จะกินมาม่าให้อร่อยต้องกินยังไง มาดูเลย ต้องกินอย่างนี้ค่ะ อร่อย
Hello, Metaphysics World. We have, let me walk and take a look for you. We have fluorite, opalite, jasper, and quartz.
อร่อยมากค่ะ
You can wear them as a pendant. You put in the rope and wear them. Yes.
ง่ายๆนะคะ ทำงานพกมาม่าไปไหนต่อไหนติดตัว หิวก็เติมน้ำใส่
$11.77.
ไมโครเวฟ
Some are $17.77.
กินเสร็จอร่อยค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะ กินมาม่ายังไง
I will help you. I will try to help you.
เส้นเหนียวนุ่ม อร่อยจริงๆ
Okay, see you soon. You're welcome.
อร่อยค่ะ ย่าอยู่อเมริกา ย่าต้องทำอะไรแบบง่ายๆ คล่องๆตัว ทำงานค่ะ 7 วันไม่มีวันหยุด ทำตลอด คนบางคนนะคะ มาอเมริกาบางคนเขาก็สบายเนาะ บางคนเขาก็สบายนะ แต่สำหรับย่า ลำบาก ลุยงานค่ะ ลุยอย่างเดียว เพื่ออนาคตของลูกๆที่เมืองไทย